อ่ะต่อเลย
เหนื่อยนะ เมื่อกี้เราเห็นความสูงจากด้านล่างแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูความสูงที่เรามองจากข้างบนลงไปดีกว่า
ตามมาเลยครับ โอ้นี่คือความสูงจากข้างบนนะครับ นี่คือสะพาน นะครับ เดี๋ยวรอตากล้องข้างล่างก่อน ด้วยความสูง 32.32 ฟุตนะครับโอ้ยกลัวบอกไม่ถูก ดูความสูงเราให้ดูกันนะครับ นี่มาดูโฉมหน้าบีเบนจามิน รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ดูความสูงแล้ว
คิดถึงแม่ครับ
<laughs> เมื่อกี้ข้างล่างบอกเฉยๆไม่เหรอครับ ดูไอ้ดนัยไข่ดันนะครับ ล็อกอินแจมแมวหรือจิมแมวนั่นเอง
เชือกมันเก่าอะ
หน้าเขาเริ่มถอดสี
อ๋อ
เชือกมันเก่า
นั่นนะยังปากดีนะครับเดี๋ยวเราจะดูตอนเขาโดดอีกทีหนึ่ง
พี่เขาถามว่าใครอยากมาเปลี่ยนเชือก เพราะเชือกมันกำลังจะ
เรา
ทีนี้
จะจัดให้เป็นคนแรกเลยครับ คุณดนัยไข่ดัน
ใช่ทีนี้อุ้ย นี่เรามาดูคนนี้ อุ้ยมีเม็ดเหงื่ออยู่เต็มไปหมด ทั่วใบหน้าเต็มไปด้วยความ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ดูเสื้อเขาก่อนครับ
อ่ะพี่พร้อมเดินเข้ามาเลยครับ
อย่ายุ่งกับกู
อุ้ย
เอ่
อย่ายุ่งกับกู
มาครับสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยแล้ว
ดู number one ก่อนดีกว่านี้
รู้สึกไงบ้างครับ เมื่อความสูงที่มองลงไป
ไข่ดันครับ
ดันจริงป่ะโอ้ยดันนักมาก ๆ เลยเขาเอามะเขือยัดไว้นั่นเอง
พี่จำที่ลงได้นะ พี่คนนี้เขาจะเปลี่ยนเชือกให้ผมนะครับบังเอิญว่าเชือกผมมันเก่า
ครับผม
นั่นน่ะ
อุ้ย
ผมต้องการบุคลากรที่ไปเปลี่ยนเชือกให้นะครับ
เขามาจากพัทลุงนะครับเนี่ยคนนี้เนี่ย
ใช่ไหม พี่ใจเย็น เดี๋ยวลงไปได้อ้วกนะครับ
เดี๋ยวเราจะตัดต่อไปอีกที
อ้วกพยายาม